สวัสดีครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับผม วันนี้วันจันทร์ที่ ห้า พฤษภาคมครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับยังคงเป็นหลายท่านอาจจะได้หยุดชดเชยนะ แต่ว่าหลายท่านก็อาจจะต้องไป ปฏิบัติหน้าที่ อันนี้ก็แล้วแต่ความรับผิดชอบใครความรับผิดชอบมัน <laughs> นะครับ ก็ขอให้มีความสุขไม่ว่าทั้งจะ ปฏิบัติหน้าที่ หรือจะได้หยุดพักผ่อนก็มีความสุขกันไปนะครับอ่ะก็ฝากไว้ด้วยละกันในช่องอธิบายนะครับ ทั้ง หมึกแก้วคลาสสิกของปาเต้นะหมูกระจกไร้พ่าย เอ เอ ยู ที เบส แล้วก็น้ำยำโอเฮเป้นะครับในช่องอธิบายเพิ่มเติม ถ้าสนใจก็ทักไลน์กันมาครับ T O N T C R A B ต้นครับ ทักไลน์ภาษาอังกฤษตัวเล็กนะ จะอธิบายไว้ในช่องอธิบายเพิ่มเติมเรียบร้อยและรายละเอียดนะติดต่อกันมาได้นะครับ แม่เมื่อวาน พวกเรา พวกเรา ต้องแข็งแรงนะฮะต้องแข็งแรงมากๆผมเคยบอกแล้วว่า ห้องเนี้ยบ้านเนี้ยช่องที่ฮวยเนี้ย พวกเราจะต้องแข็งแรงแล้วก็จะต้อง อ่ามีสติในการดู มี ทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องอยู่กับปัจจุบันทุกสิ่งทุกอย่างจะต้อง เราจะต้องควบคุมให้ได้ เมื่อวานในเพจต่างๆเนี่ยโอ้โหโดยเฉพาะเพจที่รู้จักกันเนี่ย เขาบอกเลยบอกว่า เยอะมาก เยอะมากในที่นี้ก็คือพวกเกรียนเยอะมาก ถมถุยถากถางไม่รู้ว่าเป็นแฟนนอนเองหรือเปล่าหรือจะเป็นแฟนตัวจริงที่ผมแอบเข้าไปดูในโปรไฟล์เป็นแฟนนอนบางคนใช้คำคำพูดแบบ ไม่ดีเลยทั้งกับโค้ช ทั้งกับนักเตะหลายๆคนนะครับที่โดนบูลลี่ที่โดนดูถูกถากถางโอ้โห บล็อก ผมบล็อกเลยโดยเฉพาะในบ้านสีฟ้า นะ สงสารแอดมินทั้งสองคนเลยผมตอนนี้ผมตามอยู่สองคนแอดมินสองคนซึ่งช่องอื่นผมไม่สนใจไม่ว่าจะเป็นช่องใหญ่ช่องเล็กเพราะเขาผมมีความรู้สึกว่าเขาจะ ชื่นชอบกับการที่เข้าไปแบบนั้นกันได้ได้ยอดไลค์ได้ยอดเม้นต์ได้ยอดวิวนึกออกใช่ไหมจะด่ากันมาเดี๋ยวคนที่ด่าพอด่าเริ่มด่าเสร็จปุ๊บก็จะมีโต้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 มันจะกลายเป็นยอดยอดยอด ซึ่งผมไม่ต้องการผมพูดตรงๆนะผมไม่ต้องการให้มาทะเลาะกัน มาแลกเปลี่ยน แลกเปลี่ยนนะครับแลกเปลี่ยนได้อย่างเมื่อวานก็มีพี่ๆหลายคนเข้ามาแล้วก็มีพี่น้องเข้าไปแลกเปลี่ยนอันนั้นคือแลกเปลี่ยน แต่ไม่ใช่ไปเถียงกันหรือไปด่ากันในช่องอันนี้ต้องขอบคุณพี่น้องที่พวกเรามีวุฒิภาวะพอนะครับในช่องที่ฮวยนะไม่ว่าจะเป็นทั้งในบ้านฟ้าและในช่องใน YouTube ด้วยก็ขอบคุณพี่น้องจริงๆที่ พวกเราเป็นแฟนบอลต้องอ่ะพูดตรงๆนะไม่ได้อวยพี่น้องนะพวกเราเป็นแฟนบอลชั้นดีครับเป็นแฟนบอลระดับ First Class เป็นแฟนบอลที่มีเหตุมีผลนะครับแล้วก็เข้าใจทีมอันเนี้ย ต้องขอชื่นชมเราไม่ได้โลกสวยครับหลายคนบอกโลกสวยพี่ที่ว่าอยู่กับปัจจุบันเถอะ นะอยู่กับปัจจุบันว่าว่าฤดูกาลนี้มันจบแล้วต้องเข้าใจต้องอยู่กับปัจจุบันฤดูกาลนี้เราว่างเปล่าแล้ว ตกลงว่าผมอยู่กับปัจจุบันหรือว่าเขาไม่ได้อยู่กับปัจจุบัน อันนี้อันนี้พูดแบบตรงๆนะ พี่ทุกคนต้องอยู่กับปัจจุบันนะครับเพราะว่าโอ้โหเนี่ยต้องยอมรับว่าเราไม่ดีพอเราต้องว่างเปล่าเราต้องวืดอีกแล้วว่าว่าวอีกแล้ว ผมบอกว่าผมอยู่กับปัจจุบันนะณตอนนี้ผมอยู่กับปัจจุบันปัจจุบันคืออะไรครับปัจจุบันเรายังลุ้นพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก หนึ่งเรายังลุ้นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ถ้วยภายในประเทศยอมรับว่ามันไม่มีโอกาสแล้วมันหมดหวังแล้วอันนี้ยอมรับครับแต่เรายังอยู่ในเส้นทางในรอบรองชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก นัดที่สอง ซึ่งเราจะไปเยือนด้วยผลต่างประตูได้เสียที่เป็นรองเขาหนึ่งลูก ถามว่าหนึ่งลูกเราว่างเปล่าแล้วหนึ่งลูกเราจบสิ้นแล้วหนึ่งลูกเราตกรอบแล้วหนึ่งลูกเรา ต้องไร้ถ้วยแล้ว อันนั้นมันไม่ใช่ปัจจุบัน นึกออกป่ะตกลงใครอยู่ปัจจุบันกันแน่ปัจจุบันของผมคือแบบนี้ครับเรายังอยู่ในเส้นทางนะแล้วเดี๋ยวไปวัดกันในคืนวันพุธมันรู้เรื่อง ใช่ป่ะอีกสองวันเนี้ยไปวัดกันในวันพุธอันนั้นอะรู้เรื่อง ว่าเส้นทางของเรามันจะเป็นยังไงมันจะไปต่อไหมหรือมันจะหยุดแค่นี้อันนั้นแหละครับถึงจะรู้เรื่อง แต่อย่ามาบอกผมเมื่อวานก่อนนี้ว่าให้อยู่กับปัจจุบันเพราะนั้นนะผมว่าผมแข็งแรงพอแล้วผมว่าพี่น้องพวกเราแข็งแรงพอชื่นชมเราก็เห็นใจแอดมินนะแต่ว่าแอดมินทั้งสองคนนั้นสองท่านนั้นแม่งสุดยอด อีกท่านหนึ่งบอกโอ้ดีเว้ยแม่งได้คัดเลยคัดกรองคัดกรองคุณภาพแฟนบอลซึ่งเห็นด้วย <laughs> เห็นด้วยเราต้องแบบนี้เราต้องอย่าให้มันมีพื้นที่ นึกออกป่ะอย่าให้มันมีพื้นที่เข้าไปถมถุยขากถุยอ่ะ เฮ้ยพื้นเข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนเออพี่มันอย่างงู้นอย่างนี้น่าน่าจะเป็นอย่างนี้เออผมว่าจังหวะนี้เฮ้ยอย่างนั้นนะคือการแลกเปลี่ยน ไม่ใช่ไปถมถุยขากขางนะไปช่องอื่นๆที่เขาชอบตรงนู้น <laughs> อย่างนั้นดีกว่า <laughs> นะเข้าใจตามกันนะครับอ่ะ ก็เมื่อวานนี้หลังจากที่ได้พูดคุยแล้วก็ได้ทำการวิเคราะห์ไปแล้วถึง เหตุการณ์เมื่อวานนี้มันก็เป็นไปได้ครับที่ว่า พี่ต้าอาจจะต้องการที่เขาคิดว่าเขามีเวลาพักอีกสี่วัน นะและเขาต้องเล่นแบบนั้นด้วยการส่งแบบนั้นเพราะว่าการที่ส่งพี่เสือเป็นไว้ไปเนื่องจากยูเลนทิเบอร์มีแนวโน้มนะครับว่า อาจจะไม่หายในการที่เราจะต้องไปเยือนปารีส พี่ตาก็เลยจัดแบบชุดนั้นไปเลย เอาพี่มือกลงไปเลยแล้วก็มิเกลเมริโน่ที่วันนั้นที่ยังไม่ลงเนื่องจากว่ามีอาการยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมีอาการยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เมริโน่อาจจะได้ไปปารีสด้วย แต่รายของยูเรนเบอร์โอกาสแบบอาจจะพลาดอ่ะมีมีคำว่าอาจจะนะเดี๋ยวรอดูอีก สองสาม วันนะครับเขาก็เลยอาจจะเอาวะลงชุดนี้ลงไปเลยลงไปเต็มๆไปเดินเกมเต็มๆเลยโดยพี่หมึกลงไปลุยเต็มๆเลย ดูซิว่าพวกเราจะเป็นยังไงมาร์ตี้ซาก้าลงแบบเต็มๆเหมือนเปรียบเสมือนว่าจะต้องเอาชุดนี้ไปเล่นกับปารีส อันนี้พูดในแง่ผมนะ ให้มันเห็นไปเลยว่ามันมีจุดบกพร่องตรงไหนมันมีจุดดีตรงไหนที่จะเล่นงานเขาได้ นะเพราะอย่างน้อย เขาก็ต้องเหนียวแน่นอนละยิ่งดอนนุมเนี่ย มีมีหลายคนบอกดอนดุมลามาดอนดุมมาล่าดอนดุมลาอ่ะผมเรียกดอนนุมจบ <laughs> ดอนลุมง่ายๆแม่งออกเสียงยากจังแม่งนะเอาเป็นว่าดอนลุมแล้วกัน นะมันดอนลุมมันเราก็ต้องยิงแบบเหนือเหนือจริงๆอ่ะถึงจะได้ประตูอ่ะนะครับก็ต้องยอมรับว่าเขาเหนียวอ่ะพี่ตาก็อาจจะเอาวะเอาส่งชุดนี้ลงไปเลยเดี๋ยวมีเวลาพักสามวันสี่วันเอาว่ากันเอาชุดนี้ให้เห็นเปิดพื้นที่ลุยไปเลยเพราะว่า เราไปนู่นเราจะไปติดชึ่งไม่ได้ใช่ไหมพี่น้อง ถูกป่ะเราจะไปเป็นบอทไปมอยไปคอยแบบตั้งการ์ดชุบคุมเชิงมันไม่ได้แล้ว หนึ่งลูกมันก็ต้องเอาอ่ะ มันก็ต้องทำยังไงก็ได้เพื่อจะเอาหนึ่งลูกเพื่อกลับมาตีเสมอก่อนน่ะกลับมาเสมอกันก่อนแล้วเดี๋ยวว่ากันจะเอายังไงต่อ นะแผนมันก็ต้องน่าจะไม่เกินเนี้ยคงจะต้องมาไม่งั้นยิ่งเวลาผ่านไปเวลาผ่านไปไม่ได้ มันก็ต้องแลกอ่ะพูดตรงๆนะอ่ามันก็ต้องแลกอ่ะเพราะสกอร์มันตามอยู่อ่ะมันก็ต้องสู้อ่ะนะเพราะฉะนั้น ก็เป็นไปได้ว่าเอาวะชุดเนี้ยสตาร์ทลงไปเลยลงไปเอาเลยให้มันเห็นเลยว่าเป็นยังไงนะแล้วก็เดี๋ยว วันปารีสก็เอาชุดนี้ลงเพราะว่ามันจูนกันแล้วไง มันเริ่มจูนกันหนึ่งแมตช์ละนะอ่าเริ่มจูนกันหมดละสมมติว่าไม่มีเบริโน่ไม่มีพี่เสือไม่มียูเลนเดเบอร์ทางขวาแล้วจะยังไงต่อมันก็ต้องแบบปรับกันน่ะโอเคมันไม่ได้แบบเล่นกันอย่างนี้มานานเมื่อถึงเวลาปรับมันก็ต้องปรับ ก็ต้องลุย <laughs> ใช่ไหมก็ต้องลุยนะครับอ่ะพูดถึงพี่ข้าวดิแกนไลซ์ครับอ่ะเมื่อวานนี้นะแหมเปิดเปิดลูกได้สวยแล้วก็เป็นนัดที่หนึ่งร้อยใครยังนึกนะพี่แกเล่น เล่นให้กับเราเนี่ยในทุกรายการนะครับ ร้อยนัดละ เร็วเนาะนักเตะมูลค่าร้อยล้านของเราของเราเล่นได้กับเราหนึ่งร้อยนัดไปแล้วอะเหลือเชื่อเร็วมากๆ <laughs> เร็วจริงๆนะก็ต้อง ก็ต้องใช้คำว่า เขาได้ลงแบบสม่ำเสมอนะครับลงให้เราทั้งหมดนะตอนนี้นะรวมเมื่อวานไปหนึ่งร้อยนัดแล้วก็ยิงไปทั้งหมดเนี่ยสิบห้าประตูแล้ว นะยิงไปให้เราทุกรายการสิบห้าประตูแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นยิงให้พรีเมียร์ลีกทั้งหมดสิบประตูยิงในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสี่ประตูนะครับแล้วก็ยิงในอ่าลีกคัพอีกหนึ่งประตูนะส่วนประตูในแมตช์อุ่นเครื่องอะไรมาผมไม่ได้นับนะไม่ได้นับนะนับเฉพาะรายการหลักของเราเนี่ยละกันแต่ว่าก็ลงสนามให้กับเราไปแล้วทั้งสิ้นน่ะหนึ่งร้อยนัดลงให้ ยู ซี แอล ลงให้พรีเมียร์ลีกประมาณเจ็ดสิบกว่านัดแล้วก็ลง ยู ซี แอล ยี่สิบกว่านัด นะก็เอานะก็เป็นคนหนึ่งที่ มีเสียงก้นคอร์ดนะว่าบางทีม รวมกันห้าคน แล้วก็รวมกันได้ห้ารวมกันได้ร้อยล้านกว่าๆก็ได้แชมป์แต่ของเราซื้อมาหนึ่งคนแต่ยังไม่ได้แชมป์อันนี้ก็ว่าไปตามแล้วแต่ละกันเพราะว่าอะไร มันไม่เหมือนกัน มันไม่เหมือนกันอย่างที่บอกว่าการเข้ามาทำทีมของพี่ต้าเนี่ยกว่าจะประกอบกว่าจะ ประติดประต่อจิ๊กซอว์ขึ้นมาใหม่ได้เนี่ย มันค่อนข้างที่จะลำบาก จิ๊กซอว์ ตอนที่พี่ต้าเข้ามาจิ๊กซอว์มันอาจจะเหลือครึ่งหนึ่งมันอาจจะหล่นมาลักจากข้างบนหรือข้างล่างมันอาจจะหล่นมาลักครึ่งหนึ่งมันไม่ได้เป็นภาพจิ๊กซอว์ที่พี่ต่อพี่ต้าพร้อมจะต่อไปได้ต่อข้างบนเลยข้างล่างมันยังหลวมอยู่อ่ะข้างล่างมันยังไม่เป็นรูปเป็นทรงเลยทำยังไงก็ต้องไปเที่ยวตามหาไปแก้ไขเอาข้างล่างมาประติดประต่อให้ได้ก่อนก่อนที่จะต่อยอดขึ้นไปข้างบนตามผมทันใช่ไหมอ่าปัญหาต่างๆที่ผมเคยเล่าให้ฟังใช่ป่ะเออ มีเพจหลายเพจก็บอกหมดเวลาแล้ว หมดเวลาแล้วอ่ะเพราะว่าเข้ามาทำทีมหลายหลายหลายปีแล้วไม่มีไม่ไม่มีเวลาที่จะเหลือแล้วอันนี้ก็ว่ากันไปแต่เมื่อเราได้พูดคุยตรงๆและผมว่าบอร์ดบริหารก็เข้าใจไม่งั้นเขาไม่ต่อสัญญาพี่ต้าไปจนถึงปีสองเจ็ด ได้ทำงานจริงๆสามปี ได้ทำงานเริ่มทำงานจริงๆกับสามปีนะปีหนึ่งปีสองปีหนึ่งนี่ยิ่งแบบโห ปีสองยิ่งแล้วใหญ่เลยจะต้องแบบเอากับสตาร์ยังไงพวกสตาร์ต่างๆที่มีเงินยังไง ที่มีค่าเหนื่อยต่างๆแต่ทำไม่คุ้มค่าเหนื่อยมีวินัยมั่งมีไม่มีวินัยมั่งก็ต้อง clear cut ก็เหมือนกับการต่อจิ๊กซอว์ ต่อเพิ่มได้เลยกับบางคนผู้จัดการทีมบางคนจิ๊กซอว์ของทีมแม่งครบอยู่แล้วอ่ะ ครบอยู่แล้วเพราะโค้ชคนเก่าทำให้แบบเนียบแล้วจิ๊กซอว์มาถึงคุณสามารถโอ้ยเอา สีชโลมให้แบบเงาขึ้นได้เลยนะจิ๊กซอว์เอากาวติดได้แล้วไม่ต้องกลัวที่จะหล่นแล้ว นะแล้วก็พร้อมที่จะไปหาจิ๊กซอว์ต่อข้างบนได้ ทันใช่ไหม เออให้พยายามคิดแบบนี้ ของเราเองจิ๊กซอว์ข้างล่างแม่งยังหล่นหล่นหายตายหายังโบอยู่เลยจะเอาออกมาโชว์ชาวบ้านก็ไม่ได้มันจะมีรูโหว่อยู่ก็ต้องมาหาต่อ พูดแบบ คนที่มองฟุตบอล พูดแบบคนที่เห็นเหตุการณ์พูดแบบคนที่อยู่กับทีมมาตลอดและ พูดแบบที่เห็นการพัฒนาของทีมมาตลอด ตั้งแต่ปี สองพันสาม ตั้งแต่ชุดไร้พ่ายเห็นทีมมาตลอด เป็นยังไงขึ้นลงยังไง ตุปัดตุเป๋ยังไง ปัญหายังไงโอ้โหมันเยอะ มันเยอะนะจนแทบจะหมดหวังแล้วในแต่ละปีอ่ะไม่ต้องไปลุ้นแล้ว ผิดหวังผิดหวังสุดก็คือการที่ไม่ได้ไปแชมเปี้ยนลีก ผิดหวังสุดแล้วแต่นี่เรากลับมาอยู่ในเส้นทางที่พอที่จะได้ลืมตาอ้าปากพอที่จะได้มีลุ้นมีเสียว มีหวังได้บ้างเพราะนั้นก็มันผมสำหรับผมผมโอเคและมิเกลอาร์เตต้าคือใครอ่ะเป็น โค้ชที่โปรไฟล์ไม่ได้มีอะไรเลยนะ ไม่ได้มีอะไรจากไหนมาก่อนละเป็นผู้ช่วยเป๊ป อ่าแต่ ดี เอ็น เอ ของ Arsenal ที่ทำอยู่ทุกวันเนี่ย คุณเอาคุณดูแล้วกัน ว่า จากวันนั้นที่ไม่มีพี่ต้าจนถึงวันนี้ ทีมเราดีขึ้นไหมเอาง่ายๆเอาง่ายๆจากไม่มีพี่ต้าก่อนพี่ต้ามามาจนถึงวันนี้วินาทีเนี้ยวันเนี้ย ทีมเป็นยังไงเออไม่ต้องเอียงไม่ต้องแบบอคติหรือไม่ต้องแบบเลียเฉลียเอาแบบมองด้วยตาเนี่ยมองด้วยตาดูด้วยผลงานที่รับปัจจุบันเนี่ย เป็นยังไง เออเอาง่ายๆเนี่ยไม่ต้องอะไรมากเลยมันเป็นยังไงมันดีขึ้นที่ชื่นใจไหมหรือพวกคุณยังรู้สึกว่าไม่ชอบไม่อะไรอันนี้เป็นสิทธิ์ที่พวกคุณจะคิดได้แต่สำหรับผมผมมีความรู้สึกเฮ้ยมันก็โอเคว่ะ มันก็ได้ลุ้นว่ะอ่าทั้งทั้งที่ทีมแม่งขนาดเราเล็กนะพี่น้องต้องยอมรับนะว่าเราเล็กอ่าใช่ป่ะเราดูแล้วในซุปเปอร์นั่งสำรองที่ลงมาเปลี่ยนเปลี่ยนเกมมันมันน้อยอันนี้ยอมรับ ยอมรับแต่ว่าตัวเจ็บเราแม่งกระบาลไงถูกไหมเออแล้วก็บอกว่านี่แหละไม่ซื้อหน้าไม่ซื้อหน้ารู้ได้ยังไงเขาไม่ซื้อ รู้ได้ยังไงว่าไม่ซื้อเขาก็ออกข่าวพรมๆอยู่เขาอยากได้แต่เขาไม่ขายอ่ะ แล้วก็บางคนที่มาขายมึงเอามาร้อยห้าสิบอย่างเงี้ย ใครจะลงทุนลงทุนกันไปเดี๋ยวตัวเลขติดลบแดงอีก มีปัญหาอีก อย่าคิดว่าเป็นเล่นขายของอย่าคิดว่าเป็นเล่นเป็นวินนิ่งอย่าคิดว่าเป็นเล่นแบบ ซี เอ็ม เนี่ยนี่แหละเพราะว่าไม่ซื้อที่ประมาทนู่นนี่นะแหม ใครอยากจะให้เกิดปัญหาเรื่องนักเตะบาดเจ็บนะอันนี้ก็พูดแบบตรงๆนะกันนะครับอ่ะมาพูดถึงผลการเมื่อคืนผลการแข่งขันเมื่อคืนหน่อยโอ้โหนะแมนยูก็บุกไปแพ้เบรนท์ฟอร์ดแมนยูก็ ผม ผมดูการจัดตัวเขาเนี่ยเขาก็ค่อนข้างที่จะ อืมสลับสับเปลี่ยนนะครับสลับสับเปลี่ยนพอสมควรเพราะว่าเขาเอง เขามีแมตช์ที่จะต้อง เล่นในรอบรองยูโรปาใช่ไหมเล่นในรอบรองยูโรปา แล้วก็เมื่อคืนนี้เขาก็แพ้เบรนท์ฟอร์ดไป สี่สาม สนุกถือว่าสนุกเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ เดลิกมีอาการบาดเจ็บอันเนี้ยไม่รู้ว่าจะส่งผลกระทบแค่ไหนอ่าสำหรับทีมแมนยูนะครับเพราะตัวเดลิกเองเนี่ยก็ถือว่า เป็นคนสำคัญคนหนึ่ง นะเป็นคนสำคัญคนหนึ่งเลยเพราะว่าแมตช์ที่เล่นกับ ตัวของ แอตเลติกคลับเนี่ย ผลงานก็ค่อนข้างจะดีนะผลงานที่ค่อนข้างจะดีแล้วก็ ตัวเดลิกเจ็บขึ้นมาเนี่ยไม่รู้ว่า จะส่งผลอะไรไหมกับแมนยูนะครับก็นะแหม่ เพราะว่าเนี่ยวันที่เล่นกับแอตเลติกคลับเนี่ย เดลิกเล่นเป็นเซนเตอร์เลย เป็นเล่นเป็นเซนเตอร์ตัวกลางเลยนะคู่กับลุคชอแล้วก็ ตัวของ เนี่ยหลายคนเนี่ยเขาเล่นเลยอ่ะ เพียงแต่ว่า วันเมื่อวานนี้มีอาการบาดเจ็บจังหวะที่โดนโดนตีเสมอหรือเปล่าไม่รู้นะก็ไม่รู้ว่าจะเจ็บ มากมายขนาดไหนเดี๋ยวตามดูแล้วกันนะครับเชลอ่าอีกทีมหนึ่งที่เมื่อวานนี้ผมก็แอบเชียร์ไบรตันน่ะคือนิวคาสเซิลบุกไปเจอกับไบรตันปรากฏว่าไบรตันดึงเสมอได้อ่าต้องใช้คำว่านิวคาสเซิลตามตีเสมอได้จากลูกจุดโทษนะก็ทำให้อ่า นิวคาสเซิลแต้มสะดุดนิดนึงนะครับในขณะที่สเปอร์ก็เสมอเวสต์แฮม หนึ่งหนึ่ง แล้วก็คู่ดึกเชลซีชนะแมนอ่าลิเวอร์พูลเหมือนปล่อยจอยแล้ว <laughs> คล้ายปล่อยจอยแล้วนะชนะไป สามหนึ่ง ผลการแข่งขันออกมาแบบนี้ก็ทำให้พื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกตอนนี้นะครับ Arsenal มี หกสิบเจ็ด นะซิตี้ หกสิบสี่ นะครับ นิวคาสเซิล หกสิบสาม เชลซี หกสิบสาม นิวคาสเซิลเนี่ย แล้วก็เรื่องของเรื่องคือทั้งตัวของนิวคาสเซิลกับเชลซีผลต่างประตูได้เสียอยู่ที่บวก ยี่สิบเอ็ด เท่ากันเลย นะอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด เท่ากันแล้วก็แต่ว่าลูกยิงเนี่ยนิวคาสเซิลจะยิงได้มากกว่า คือยิง หกสิบหก ขณะที่เชลซียิง หกสิบสาม โอ้มันก็จะเป็นพื้นที่และเดี๋ยว ผมไม่แน่ใจว่านัดไหนเนี่ย เชลซีจะต้องไปเยือนนิวคาสเซิล ก็อาจจะเป็นการตัดสินกันไกลๆหรือเปล่าเพราะว่ายังมีนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับที่เดี๋ยวคืนนี้จะแข่งและมีหกมีอ่ามีอยู่หกสิบแต้มคืนนี้เดี๋ยวจะแข่ง นะจะแข่งกับคริสตัลพาเลซมั้งถ้าถ้าจำไม่ผิดนะหรือจำถ้าจำผิดขออภัย วันนี้คืนนี้นอตติงแฮมฟอเรสต์จะแข่งแล้วถ้าเผื่อฟอเรสต์ชนะจะขยับขึ้นมาเป็นหกสิบสามเท่ากันแต่ผลต่างประตูได้เสียจะน้อยกว่านะ เชลซีจะต้องไปเยือนนิวคาสเซิล นะโอ้โห ก็เชลซียังคงยังคงยังคงเหนื่อยนะอ่าบอกตามตรงเลยนะครับแล้วก็มีจะต้องไปเจอกับแมนยูด้วยโอ้ก็ นะของเราของเราขออีกแค่นัดเดียว นะจากสามแมตช์ที่เหลือเดี๋ยวเราจะต้องไปเยือน อ่าลิเวอร์พูลนะครับเปิดบ้านเจอนิวคาสเซิลแล้วก็ปิดท้ายด้วยการไปเยือนเซาท์แฮมป์ตัน ขออีกนัดเดียวเท่านั้นนะตอนนี้ผมไม่ซีนะว่าจะจบรองแชมป์ไม่รองแชมป์ เอาจริงๆอย่างที่บอก ขอให้ติด ยู ซี แอล แค่นั้นก่อน เอาแค่นั้นก่อนเฉพาะในเรื่องของพรีเมียร์ลีกนะขอให้ติด ยู ซี แอล แค่นั้นก่อนส่วนจะที่สองที่สามสี่ช่างแม่ม <laughs> ช่างแม่ง <laughs> นะไม่ต้องไปซีเรียสนะครับมันอาจมันจะมีจี้ตูดอะไรมาไม่ซีเรียสแต่ขอให้ติดอย่าหลุด อย่าหลุดแค่นั้นเองนะแล้วก็เดี๋ยวไปมุ่งในแชมเปี้ยนลีกในส่วนที่เหลือในวันพุธนี่แหละนะครับนักเตะของเราเมื่อคืนนี้เมื่อคืนก่อนนี้ตัวอยู่ลอนดอนแต่ใจไปปารีสแล้วผมมั่นใจว่าอย่างนั้นนะ ผมมั่นใจว่าอย่างนั้นนะเออเพราะมีอาการลอยๆมีอาการแบบ อาจจะไม่อาจจะคิดว่าพะวงหรืออาจจะแบบอยากไปเจอตรงนั้นน่ะนะมาร์ตินเดนการ์ดก็ให้สัมภาษณ์ก็บอกว่า ก็ ผิดหวังที่ไม่ชนะแต่ว่า เดี๋ยวเราจะต้องไปทำผลงานให้ดีในกับแมตช์ปารีสนะครับใครๆที่มองบอกว่าเราเป็นรองใครๆที่มองบอกว่าเราไม่พร้อม ใครๆที่มองบอกว่าเล่นในบ้านเสียเปรียบเล่นในบ้านปารีสเสียเปรียบปารีสพักตัวเยอะนะก็ ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะมองว่าทุกคนที่มีสิทธิ์ที่จะคาดการณ์อย่างนั้นได้แต่ว่าก็รอให้แม่งจบเก้าสิบนาทีก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากันถูกป่ะอ่าก็อย่างที่ผมบอกอ่ะเห็นไหมที่เราขับเคี่ยวกับลิเวอร์พูลน่ะ รอให้มัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อน พอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สิ่งที่ทำได้คือแสดงความยินดี แค่นั้นเองไม่มีอะไรที่จะแบบไปยากยายอ่ามันยากเย็นมากมายเหลือเกินในการที่เราแบบมีชีวิตกับลูกฟุตบอลเนี่ย คนที่ดีกว่า ขับเคี่ยวกันมาแต่ถ้าเขาดีกว่าสุดท้ายมันชัวร์ก็แสดงความยินดีเหมือนกับของเราครับ อย่าเพิ่งไปหยองอย่าเพิ่งไปโอ้ตายแล้วเจอกับปารีสแม่งเล่นในบ้านเรายังโดนเลยไปเล่นของเขาเขาฟอร์มโคตรดีเดมเบเล่เก่งกิจ้าเก่งนู่นนี่นั่นเลยโอ้สกอร์ตามหนึ่งศูนย์ มึงไม่ต้องไปแข่งมึงไม่ต้องดู <laughs> ไม่ต้องดู ถ้าคิดว่าอย่างนั้นไม่ต้องดูอย่าแอบดูนะ อย่าแอบดูนะไอ้พวกที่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 ว่าอย่างนั้นน่ะอย่ามาแอบดูนะ เฮ้ยเดี๋ยวถ่ายทอดแล้วแอบดูหน่อยอย่านะ ถ้าคิดว่าแบบไม่มีความหวังตกรอบแล้วไม่ต้องไปดูนอนพักผ่อน <laughs> นอนพักผ่อน นะเออประประมาณนี้ประมาณนี้ดีไหมเออคุยกันแบบตรงๆอ่ะตรงๆตรงๆไม่ต้องอ้อมค้อมคุยกันที่หวยไม่ต้องอ้อมค้อม <laughs> นะอ่ะก็เหลืออีกสองวันนะครับเราจะบุกปารีสแล้วนะก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้ เออผมไม่แน่ใจว่าเราบินพรุ่งนี้หรอวะแต่ว่าเดี๋ยวคงจะมีบทสัมภาษณ์ของพี่ต้าอีกรอบนึงนะครับในเรื่องของความพร้อมและโดยเฉพาะในรายของที่มันยังมีคำถามอยู่ยูเรนทิมเบอร์กับมิเกลเมริโนจะโอเคไหมอ่าจะโอเคไหมตอนเนี้ยในสโมสรก็ทั้ง Twitter ทั้งทางเทรทั้งอะไรทุกอย่างส่งกำลังใจนะครับไปหมดเลยบรรดาแฟนบอลก็ทำตัวอ่าเขาเรียกอะไรนะแบนเนอร์ใหม่ว่าอะไรนะภาษาอังกฤษ we believe we trust ว่าเราจะไปมิวนิกให้ได้นะครับก็เป็นเป็นการส่งกำลังใจไปให้นักเตะเรานะว่าขอส่งกำลังใจไปโอ้แล้วว่ากองเชียร์ที่จะได้ไปมิวนิกรู้สึกจะได้แค่ สองพัน นะเอ้ยไม่ใช่มิวนิกขอไปที่จะได้ไปปารีส จะได้ตั๋วไปแค่ สองพัน คนเท่านั้นอ่ะกระช่างมันได้เท่าไหร่เท่านั้นเราอยู่ทางบ้านเราก็ส่งกำลังใจเชียร์นะเชียร์ไอ้น้องเชียร์ไอ้เด็กๆทั้งหลายที่มันสู้ให้เรามาจนถึงจะจบฤดูกาลแล้วน่ะเล่นพรีเมียร์ลีกไปไปสามสิบห้าแมตช์จนกล้ามเนื้อแม่งแทบอยากจะร้องไห้แล้ว <laughs> ใช่ไหมโอ้แต่นักเตะเราก็แม่งก็ยังมีความมุ่งมั่นอยู่อ่ะเออนะเพราะนั้นอย่างที่บอกครับ เราถ้าในพรีเมียร์ลีกขออีกนัดเดียวจบนะแล้วเดี๋ยวเชลซีกับนิวคาสเซิลเขาคงจะต้องไปตัดกันเองแน่นอนแหละนะก็เดี๋ยวอะไรเกิดขึ้นก็ต้องปล่อยมันละกันนะก็คงจะประมาณนี้นะครับผมอ่าดาวิด รายาเมื่อวานนี้หลังจากที่จบการแข่งขันนะครับจบการแข่งขันในแมตช์ที่เราเปิดบ้านแพ้ตัวของ บอร์นมัธไปก็รีบเลยขับรถไปโรงพยาบาลไปเฝ้าภรรยา <laughs> นะภรรยาผ่าตัดไส้ติ่งไส้ติ่งอักเสบการที่ไส้ติ่งอักเสบนี่ถือว่าอันตรายนะครับไส้ติ่งแตกเนี่ยแตกอักเสบเนี่ยมันปวดเพราะว่าประสบการณ์ตรง <laughs> ผมเนี่ยแทบตายเออประสบการณ์ตรงเลยไส้ติ่งเออก็โอ้ต้องรีบผ่าปวดชิบหาย <laughs> ปวดโคตรปวดเลยนะดาวเดียย่าเมื่อวานนี้หลังจากที่อ่าแข่งบอลเสร็จปุ๊บรีบขับรถบึ่งไปเยี่ยมภรรยาที่โรงพยาบาลก็การผ่าตัดก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ขอให้อ่าหายดีหายไวๆแล้วกันเดี๋ยวดาวิด รายาจะปลอบขวัญเอง <laughs> นะอ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับเก็บตกนะผมคงจะไม่ต้องไปประเมินนักเตะแต่ละคนละกะเอาบรรยากาศเอาความเอาความเป็นจริงเอาเหตุเอาผลเอามาพูดกันละกันนะครับแล้วก็ขอให้พวกเราอย่าหยองพวกเราจะต้องมีสติพวกเราจะต้องอยู่กับปัจจุบันจริงๆไอ้คนที่มาเตือนผมนะมันคงไม่ได้อยู่กับปัจจุบันนะ <laughs> มันคิดไปนู่นแล้วไม่คิดไปที่นู่นแล้วพี่อยู่กับปัจจุบันแต่มึงไม่คิดถึงปัจจุบันเลยนะกูที่อะไรอยู่กับปัจจุบันเออนะครับผมอ่ะประมาณนี้ก็ฝากไปด้วยละกันคืนนี้พี่น้องเราเริ่มแล้วนะครับตามผมไม่ได้นะอยากให้ตามวิงวอนอ้อนวอนอ้อนนะตามผมไปในแอปตอตอหน่อยนะครับกฤตภาพเดี๋ยวนี้น่ะ ให้ดูได้มากลัวกลัวผิดอ่ะเดี๋ยวจะปักไว้ในในในบ้านฟ้าในเฟซละกันนะครับว่าจะติดตามเป็นยังไงนะเคยปักไปให้แล้วนะครับคืนนี้จะเริ่มเป็นรายการเป็นครั้งแรกหลังจากที่วันศุกร์ได้ demo ทดสอบระบบเสียงอะไรเรียบร้อยอุปกรณ์อุปกรณ์อะไรเป๊ะหมดละ นะไม่อยากให้มีข้อผิดพลาดวันนั้น demo ก็ยังมีข้อผิดพลาดเล็กน้อยนะครับคืนนี้ครับสองทุ่มในตอตอนะจันทร์ถึงศุกร์ครับไม่มีวันหยุดนะจันทร์ถึงศุกร์สองทุ่มถึงสามทุ่มสี่สิบห้านาทีอาจจะเข้ารายการก่อนสักทุ่มสี่สิบห้าเพื่อเป็นการลองระบบเป็นการรอเพื่อนด้วยนะครับเข้าไปเจอกันในต่อต่อพูดคุยกันในที้ฮวยรวยยิ้ม ฟังเพลงเพราะๆเพลงที่ท่านเคยคิดถึงเพลงที่ท่านโตมากับศิลปินท่านนี้โตมากับเพลงนี้และไม่เคยได้ยินแล้วมันหายไปไหน เพลงนี้หายไปไหนพอได้ฟังอีกครั้งรู้สึกดีอย่างวันนั้นวันนั้นพี่ๆน้องๆหลายท่านบอกหุ้ยเพลงนี้ไม่ได้ยินนานเลยพี่ที้ฮวยนะไปขุดมาจากไหนผมมันนักขุดอยู่แล้วล่ะ <laughs> เอาเพลงที่ตัวเองชอบด้วยนะครับเพราะเราโตกลับมาเพลงนี้เพลงบางเพลงก็มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรามีคนหลายคนอยู่ในเพลงนั้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันมีมันมีความมันมีความหลังแล้วมันมีเกี่ยวกับเพื่อนมั่งเกี่ยวกับชีวิตมั่งนะก็ลองฟังกันไทยสากลอังกฤษญี่ปุ่นเกาหลีจีนมีหมดยายหลักเพลงมาฟังมาลูกทุ่งก็จัดให้มีติดไว้อยู่คนหนึ่งวันนั้นบอกพี่ขอฟังลูกทุ่งหน่อยจัดให้เลยนะครับเจอกันที้ฮวยรวยยิ้มนะสองทุ่มหรืออาจจะเข้ารายการก่อนสักทุ่มสี่สิบห้าก็ได้นะครับไปเป็นเพื่อนกันส่งพี่น้องกลับบ้านนะฟังระหว่างขับรถหรือจะฟังก่อนนอนก็ไม่ขัดข้องนะครับผมไปเจอกันได้นะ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 มามามา <laughs> นะโอเคประมาณนี้ละกันครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับที้ฮวย Channel Arsenal แฟนคลับด้วยครับปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุขเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยส่งกำลังใจพี่น้องเจ้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ตามสามจังหวัดชายแดนภาคใต้และทั่วประเทศช่วงนี้สถานการณ์กลับมาตึงเครียดอีกแล้วนะแล้วก็พี่น้องที่เป็นอาสาทำปฏิบัติหน้าที่ที่สำนักงานสตงนะครับที่เกิดเหตุที่กำลัง นำร่างของพี่น้องที่ประสบเหตุกลับบ้านนะครับคุณสุดยอดจริงๆเจอกันในวัน เจอกันคืนนี้ก่อน <laughs> เจอกันในคืนนี้ในช่องตอตอนะจ๊ะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเจอกันตอนเช้าเหมือนเดิมครับผมสวัสดีครับ <laughs> อย่าลืมนะไปติดตามมาด้วย